มีคนถามมาเยอะว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์ ใน YouTube เพื่อให้มีคนเลือกซื้อสินค้าของเรา ทำอย่างไรนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าจอ ช่อง YouTube ของเราปกติเลยค่ะ แล้วก็กดบวกคลิปปกติเลยนะคะ คลิป เดี๋ยวเราเลือกสักหนึ่งคลิปเนาะทำได้ทั้งคลิปแบบคลิปยาวแล้วก็คลิป short คลิปสั้นก็ทำได้นะคะ เราเลือกหนึ่งคลิปแบบนี้นะคะ เลือกคลิปที่เราจะอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีเลื่อนลงมาค่ะ มันจะมีคำว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเรากดไปที่คำว่าร้านค้าเห็นไหมคะ ร้านค้า เสร็จแล้วกดคำว่า Shopee นะคะ Shopee มันก็จะพาเราส่วนมากผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาติดในหน้าร้านเราเนี่ยจะเป็น มาจากแอป Shopee นะคะ กดคำว่าใช้ค่ะ กดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นผลิตภัณฑ์มาให้เราแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกผลิตภัณฑ์กี่อย่างก็ได้นะคะ ที่เราต้องการเนาะ แต่เอาสักหนึ่งอย่างแล้วกันเนาะ สมมติว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับ การกินแล้วกัน การกินเสร็จปุ๊บเราก็ เวลาก่อน เราก็เลือกไปเลยค่ะ เอาเลือกยาสีฟันอะสมมุติเลือกยาสีฟันนะคะ เลือกยาสีฟัน แล้วก็มีการ present ต้นคลิปนิดนึงก็ได้นะคะ บอกว่า กินอะไร ไปแล้วอย่าลืมดูแลฟันนะคะ ใช้ยาสีฟันแบบนี้ ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเราใช้มาแล้วอะไรแบบนี้ก็อาจจะ present ด้วยก็ได้ หรือถ้าใครไม่สะดวก present ก็ไม่ต้อง present ก็ได้แค่ติดไว้เฉยๆก็ได้นะคะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ กดคำว่าเสร็จสิ้นเสร็จแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์มันก็จะอยู่ หน้าคลิปของเรานะคะ ทุกคนแบบนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเลือก เราจะเลือกเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ กดคำว่าเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็กดอัปโหลดคลิปปกติเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คลิปของเราปกติค่ะ วันนี้กินทุเรียนเนาะ ทุเรียนแสนอร่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็กดอัปโหลดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ผลิตภัณฑ์ของเรา ก็จะไปอยู่ ที่เราเลือกนะคะ ก็จะไปอยู่เด้งที่หน้าจอ เวลาคนดูคลิปนะคะ ก็จะเห็น ผลิตภัณฑ์ที่เราติดแท็กไว้ แล้วเขาก็จะกดไป ถ้าเขาสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนั้น เขาก็จะกดไปซื้อ ผลิตภัณฑ์ที่เราติดไว้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ส่วนมากก็มันก็ยากนะคะ ที่คนจะซื้อในหน้าจอเราส่วนมากเขาก็ถ้าจะซื้ออะไรก็เข้าไปแอป Shopee โดยตรงเลยก็ได้เนาะเขาก็ไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่นะ จากการประสบการณ์ที่ เคยติดเนาะแต่ก็อาจจะมีก็ได้ ถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามที่คนสนใจก็อาจจะมีคนซื้อก็ได้ ลองติดดูนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในคลิปนี้นะคะ ยกตัวอย่างคลิปของช่อง ปาหลี่108อาชีพนะคะดิฉันติดไว้หลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ หน้าจอขณะที่คลิปกำลังเล่นอยู่นะคะ มันก็จะมีถุงช้อปปิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราดูผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะ ผลิตภัณฑ์เวลาดิฉันก็เลือกไว้หลายคลิปเนาะแต่ไม่ได้ present อะไรหรอกเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปของดิฉันเลย แต่ดิฉันก็ติดไว้เผื่อมีใครอยากจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยซื้อสินค้าอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่ค่อยมีมันไม่มีอะค่ะทุกคน นะมันก็ยากเหมือนกันนะที่เขาจะมาซื้อ แต่ว่ายกตัวอย่างให้ดูว่ามันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเขียนว่าผลิตภัณฑ์7รายการ คือดิฉันติดไว้7รายการเห็นไหมคะทุกคน เนี่ยมันก็จะขึ้น1 2 3 4 1 2 3เนี่ยแล้วก็มีอีก4รายการเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าใครชอบนะคะ อยากได้ที่นอนยางพาราเขาก็กดไปที่ลิงก์ลิงก์ก็จะพาไปที่แอปช้อปปิ้งนะคะแอป Shopee อะค่ะแอป Shopee เสร็จปุ๊บ เราก็กดซื้อในแอป Shopee สมมติมีคนสนใจเขาก็กดซื้อในแอป Shopee แบบเนี้ย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เนาะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการที่เขากดซื้อของเรา นะก็จะขึ้นมาประมาณนี้เห็นไหมคะ7รายการเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาหน้าจออันนี้ดิฉันติดไว้นานแล้ว อันนี้มายกตัวอย่างของช่องปาหลี่108อาชีพให้ดูนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะหวังว่าจะเป็นความรู้ให้ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ